SLK ในฝันเวลาที่เครื่องสั่นแล้วต้องเปลี่ยนยางแท่นเครื่องแท่นเกียร์เนี่ยมันต้องใช้งบเท่าไหร่ ใครนะคะที่กำลังอยากจะใช้จังเลย SLK เนี่ยมันเป็นรถในฝันฉันเลยนะ เห็นปะ Sport Roadster แบบนี้ โอ้โห รถในฝันชัดๆ อยากจะใช้อะแล้วดูแลเขาได้หรือยังวันนี้นะคะ กด save คลิปนี้ไว้เลย เพราะว่าเดี๋ยวจะบอกให้ว่าค่าซ่อมค่า service ตัวของยางแท่นเครื่องกับแท่นเกียร์อยู่ที่เท่าไหร่ ใครที่อยากใช้รุ่นนี้นะ โอ้ยแบบ Dream List เลย ฉันอยากได้เนี่ย SLK กด save นี้ไว้เลยค่ะ กด save คลิปนี้แล้วกดติดตามไว้เลยนะคะ เดี๋ยวมิ้นจะมาบอกว่ายางแท่นเครื่องแท่นเกียร์ตรงเนี้ยจะเสียค่าใช้จ่ายอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ค่ะ
ยางแท่นเครื่องแท่นเกียร์เวลาขาดนะคะ ก็จะมีอาการสั่นสะเทือนที่ผิดปกติที่ชัดเจนที่สุดเลยค่ะ เวลาที่เราสตาร์ทหรือว่าเครื่องยนต์ทำงานเดินเบาตอนออกตัวเนี่ยจะรู้สึกถึงการสั่นสะเทือนที่เข้ามาในห้องโดยสาร แม้กระทั่งคนขับเองก็จะรู้สึกว่ามันมีความสั่นมากกว่าปกติ
นี่คือยางแท่นเครื่องอันเดิมนะคะนี่ที่ติดรถมาเนาะก็คือมันแตกหมดแล้วเนี่ย อันนี้เราสั่งอะไหล่ของแท้ให้ลูกค้านะคะ อะไหล่ของแท้สังเกตยังไงนี่เห็นปะเขาก็จะมีเขียนติดว่าเยอรมนีนะ แล้วก็ นี่นะคะ มันก็จะมีติด ปั๊มตามเมอร์ซิเดสติดเลย นี่เห็นปะ เขาจะติดตรงนี้นะคะ อันนี้ต้องใช้ของแท้เท่านั้น เพราะว่าถ้าเกิดไม่ใช้ของแท้รถก็จะสั่นเหมือนเดิมนะ ส่วนอันนี้นะคะ อันนี้เป็นแท่นเกียร์ ซึ่งอันนี้เป็นของ โอ อี เอ็ม นะ นี่
ค่าใช้จ่ายในการเปลี่ยนยางแท่นเครื่องแท่นเกียร์ของ SLK คันนี้นะคะ รวมแล้วอยู่ที่ไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทค่ะสำหรับใครที่เล็งไว้อยากจะใช้ SLK สักครั้งหนึ่งในชีวิต ถ้าสามารถดูแลค่าใช้จ่ายตรงนี้ได้คุณก็สามารถเป็นเจ้าของ SLK คันนี้ได้เช่นกันค่ะ